สวัสดีค่ะคุณครูชินัตสึเองค่ะ ฉันขอรบกวนเวลาคุณครูหน่อยได้ไหมคะ คือว่าฉันมีเรื่องที่อยากขอร้องคุณครู มีอะไรเหรอ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก เรื่องงานค่ะ คุณครู เรื่องเขียนเอกสารนะคะ จำนวนเอกสารที่ต้องเขียนมันเยอะเกินไปที่จะทำคนเดียว ถ้าคุณครูมีเวลา ฉันเลยจะขอรบกวนคุณครูค่ะ แต่ถ้าคุณครูงานยุ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เลย ครูจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ ค่ะ คะ ตอนนี้เหรอคะ สถานการณ์ที่ไม่คาดคิด มาแล้วเหรอคะคุณครู ขอบคุณที่ตอบรับคำขอของฉันค่ะ อันที่จริง ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าคุณครูจะมาเร็วขนาดนี้ แต่พอได้คุณครูช่วยไว้ งานต่างๆเลยผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ อะ พวกเอกสารต่างๆไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกค่ะ งานที่ต้องทำก็มีอยู่เยอะมาก แล้วคนอื่นๆก็หัวหมุนหัวหมุนกันไปหมด แต่ว่าเราไม่ทำงานที่นี่หรอกนะคะ ถ้างั้นเชิญทางนี้ค่ะ อืม เชื้อเชิญซะแล้ว <laughs> อยู่กันสองต่อสองจากนั้นก็เฮ้อเพ้อเด้อ ภายในห้องพักผ่อนดูเก็บกวาดเป็นระเบียบก็จริง แต่ก็สังเกตเห็นได้ว่ามีบางจุดที่เก็บกวาดไม่หมดอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดูรกหรือสกปรกอะไร ดูสมกับเป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่อาศัยมากกว่า เออ พอคิดดูอีกทีแล้ว ดูเหมือนฉันจะเชิญคุณครูมาที่สถานที่ที่ไม่เหมาะสมเลยค่ะ ถ้าไปที่อื่นคงจะดีกว่านี้แท้ๆ ขอโทษด้วยนะคะ เออไม่เป็นไร ที่ชาเล่ก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> งั้นเหรอคะ ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ ในคณะ ในคณะกรรมการวินัย ไม่มีคนช่วยจัดการเรื่องงาน เอกสาร เอกสารง่ายๆอยู่อะนะ เลยกลายเป็นว่าคนที่ใช้ห้องนี้เลยมีแค่ฉันนะคะ ตอนที่งานยุ่งๆ หรือว่าต้องอยู่สแตนบาย บางครั้งฉันก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องพักไปในตัวด้วยค่ะ ไปในตัวด้วยค่ะเออ เตียงพับอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในเวลาแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ คะ คุณครูก็มีของคล้ายๆกันอยู่ที่ชาเล่เหรอคะ งะงั้นเหรอคะ <laughs> คงทำงานเหนื่อยมากเลยสินะคะ ถ้างั้นตอนนี้ก็มาจัดการเอกสารกัน ตึกโอ้ย โอ้ย ทำหมดนี่คนเดียวเลยเหรอ คะ คือว่าค่ะ เวลาบอกว่าต้องจัดการงานที่ค้างอยู่ มันก็จะเยอะประมาณนี้ไม่ใช่เหรอคะ ที่ชาเล่ไม่ได้เป็นแบบนี้เหรอคะ เรื่องการอนุมัติการจ่ายเงิน ท่านประธานจะเป็นคนจัดการให้ ฉันก็แค่จัดการแยกประเภทเอกสารก็เท่านั้นค่ะ ฉันไม่มีคนอื่นที่จะขอให้ช่วยได้อีกแล้ว แต่ว่ามันก็เสียมารยาทกับคุณครูเกินไปสินะคะ ไม่หรอก ไม่ใช่กันเลย อ้อ งานพวกนี้ครูถนัดอยู่แล้วเหรอ เออ ฉันคิดแล้วว่าคุณครูจะตอบแบบนั้นค่ะ ในใจลึกๆ ฉันก็แอบหวังอยู่ค่ะ ว่าถ้าเกิดเป็นคุณครูจะตอบรับด้วยความยินดีแบบนี้ แต่พอเอาเข้าจริง ฉันรู้สึกผิดค่ะ ที่แอบหวังไปแบบนั้น แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันบังคับ ถึงจะละอาใจ แต่ก็ขอรบกวนด้วยนะคะ คุณครู ทำงานเสร็จแล้วเรามาออกกำลังกายกันหน่อยไหม ดูจากปริมาณเอกสารแล้ว ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ คุณครูเลยลงมือทำเอกสารทันที แต่การช่วยกันแยกเอกสารอยู่แค่สองคนทำให้ใช้เวลาไปมากกว่าครึ่งวัน ฮู้ ดูเหมือนอันที่ดูเหมือนอันนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ดึกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย คะ ใช้เวลานานเลยงั้นเหรอคะ ไม่หรอกค่ะ ถือว่าไม่นานมากเท่าไหร่หรอกค่ะ ถ้าฉันทำคนเดียวอาจทำไม่เสร็จภายในวันนี้ก็ได้ค่ะ สมแล้วที่เป็นคุณครูค่ะ คะ ที่ผนังเลยคะ อ๋อ โปสเตอร์ผนังด้านนี้น่ะเหรอคะ มันก็แค่ของส่วนตัวนะคะ ค่ะ คุณครูถามถึงมันทำไมเหรอคะ หรือว่ามันดูแปลกๆเหรอคะ ไม่ใช่งั้นเหรอคะ เฮ้อ ก็ยังชั่วหน่อยค่ะ ฉันกลัวว่ามันจะดูแปลกๆซะอีกค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ห้องพักผ่อนนี้ก็เหมือนกับ เป็นห้องส่วนตัวของฉันไปแล้วค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนเป็นห้องส่วนตัว และในตอนดึกแบบนี้ เออ ใช่แล้วแหละ อยู่ที่ห้องที่เหมือนห้องส่วนตัว กับคุณครูตามลำพัง เอ๊ะ เอ๊ะอะเอ๊ะ จับกดครับ จับกดเลย อือหือ อย่างใหญ่ จับกดครับจับกด
あ、
แต่
あまり
ถึงฉัน
意識してませんでしたが、
จะไม่ได้คาดการณ์ถึงสถานการณ์นี้มาก่อน
この状況はその、
สถานการณ์แบบนี้
あまり
คือว่า
良くないと言いますか。
คือว่ามันจะเรียกว่าล่อแหลมดีไหมคะ อืมแหลมครับแหลม
あの、
<laughs> คือว่า
先生、
คุณครูคะ
えっと、
คือ
何か言っていただけないと、
ถ้าคุณครูไม่พูดอะไรเลย
その、
คือว่า
あまり沈黙が続くと、
ถ้าคุณครูไม่พูดอะไรเลยแบบนี้
かえって変な感じに。
บรรยากาศมันจะดูแปลกๆ
いえ、
เปล่าค่ะ
その、催促とかではないのですが、
คือว่า ฉันไม่ได้อยากจะเร่งนะคะ
えっと、
เอตโต
何と言えばいいのでしょうか。
คือ ฉันไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี
こういう時は、どうしたら。
ในเวลาแบบนี้ควรต้องทำยังไง จำจีกันไหมครับ <laughs> จินัตสึ เป็นอะไรหรือเปล่า หน้าแดงๆนะ เป็นไข้เหรอ เฮ้ย
いえ、
เปล่าค่ะ
大丈夫です。
ไม่เป็นไรค่ะ
はい。
ค่ะ
え、本当に
<laughs> รู้สึกลำบากใจจังเลยค่ะ
困ってしまいます。
ผมเองก็เหมือนกันครับ
何なんでしょうね。
<laughs> จะว่ายังไงดีล่ะคะ แบบนี้น่ะ จับกด จับกด เชื่อเลยจับกด
先生と一緒にいるというだけで、
แค่ได้อยู่ด้วยกัน กับคุณครูแบบนี้
なぜかいつも通りではいられなくて、
รู้สึกว่าฉันไม่เป็นตัวเองเลย
本当に困りましたね。
ฉัน รู้สึกลำบากจริงๆค่ะ
いろいろと。
หลายๆอย่างเลย ค่ะ ขอโทษค่ะ คุณครู ทั้งที่ฉันเป็นคนชวนคุณครูมาแท้ๆ แต่ก็ดันมาลุกลี้ลุกลนกับสถานการณ์แบบนี้ คือว่าฉันไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยนัก ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไง คะ อ่ะอ่าไม่เป็นไรงั้นเหรอคะ ขอบคุณค่ะ รู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดหน่อยค่ะ จับกด จับกด จินัตสึ เอ๊ะ เออเปเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็ ก็นั่นน่ะสินะคะ ค่ะ คงอย่างนั้นสินะคะ ค่ะ คงมีแต่ฉันที่รู้สึกสินะคะ ไม่หรอกครูเองก็รู้สึกเหมือนกันนะ เรื่องงานวันนี้ฉันต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณครู ถ้าไม่ได้คุณครูมาช่วยคงเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลยค่ะ คือว่า ถ้าคุณครูไม่ว่าอะไรคราวหน้า คราวหน้าฉันจะขอรบกวนคุณครูอีกได้ไหมคะ ได้เสมอเลย ขอบคุณค่ะคุณครู คราวหน้าฉันจะระวังไม่ให้ทำพลาดเหมือนครั้งนี้ ฉันเลือกสถานที่ใหม่ไว้แล้ว คือ เปล่าค่ะ เอิม คือว่าคราวหน้า รบกวนมาเจอกันที่เดิมนะคะ จีนัตสึ โรงแรมก็ได้นะ จีนัตสึ โอ้ ครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย